พวกคุณเคยเห็นภาพเหล่านี้หรือไม่ หรือว่าเหล่านี้ หรือว่านี่ สวัสดีครับ ถ้าพวกคุณกำลังเห็นภาพนี้หรือว่าประสบปัญหานี้อยู่ วันนี้กลุ่มของพวกเรามีทางเลือกและทางออกมานำเสนอให้กับทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรามากที่สุด เป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมไทย เป็นมรดกตกทอด ตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราอยู่กันที่บ้านท่าโรงตะวันตกตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งที่นี่มีวัฒนธรรมที่เราอยากจะนำเสนอพวกคุณ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่พวกคุณนั้นได้หลงลืมไปแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่าภูมิปัญญานี้เป็นสิ่งที่จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับขยะได้นั่นเอง จะเป็นภูมิปัญญาอะไรนั้น เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านท่าโรงตะวันตก ตำบลวัดพริก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะมาพบกับคุณป้าลมเพยอาจบัว ประธานกลุ่มจักสานรุ่นที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณป้าแนะนำตัวกันเลยนะคะ
ป้าชื่อลมเพยอาจบัว เป็นประธานกลุ่มจักสานรุ่นที่3ของตำบลวัดพริก ตั้งแต่ป้าเริ่มจักสานนะมาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทำมา จะเป็นงานใช้ในการกิจวัตรประจำวันคือการใช้เป็นของใช้ประจำวันเลย จะมีพัดเนี่ยคือพัดเอาไว้พัดไฟ และฉลอมนี่ก็จะเป็นใส่ทำขวัญข้าว พอทำขวัญข้าวแล้วก็ต่อมาก็ไอ้ขึ้นรถไฟขึ้นรถลงเรือเนาะไม่มีเมื่อก่อนไม่มีกล่องกระดาษไม่มีอะไรก็สานฉลอมใส่ของเข้ากรุงเทพหรือไปที่ไหนที่ไหนญาติพี่น้องมาก็จะสานฉลอมลูกใหญ่ๆแล้วก็ให้เขาใส่ของไปที่เขาอยู่พักอาศัยอะจ้ะ
อ๋อทำหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย
จ้ะ
แล้วคุณป้าเริ่มทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ป้าออกโรงเรียนป.4 อะลูก
โอ้
เริ่มทำมาเรื่อยๆทำมาก็ทำผิดพลาดมั่งทำถูกมั่งผิดมั่งป้าก็ด้วยใจรักก็ทำมาตลอด
ถือว่าคุณป้าลมเพยก็ได้ทำเครื่องจักสานมาเป็นเวลานานมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะให้คุณป้ามาเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของกลุ่มจักสานกันเลยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของกลุ่มจักสานบ้านท่าโรง มีพัฒนาชุมชนได้เข้ามาอบรมให้แม่บ้านไอ้บ้านท่าโรงแล้วก็มหานำวิทยากรมาสอนทำตะกร้าพิกุลสานพาดสานกุ้ง แล้วก็โดยความรู้ที่เรามีดั้งเดิม เราก็ดัดแปลงจากฉลอมมาเป็นตะกร้าเบรกเป็นตะกร้าใส่ของเป็นกระเช้าบ้างตามไปตามบางโอกาส แล้วก็มีสานตะกร้าอะไรที่คิดได้เองคือไปเห็นลูกใหญ่ก็มาย่อส่วนให้เป็นลูกเล็ก อย่างอันเนี้ยตะกร้าใบเนี้ยก็ย่อส่วนมาจากไอลายของเข่งลำไยหรือเข่งปลาทูมันสองอย่างเข่งปลาทูจะสั้นเข่งลำไยจะสูงอย่างนี้ แต่ว่าใบเขาใหญ่ป้าก็ย่อมาเป็นเล็ก
เอาไว้ใส่ของเล็ก
ๆจ้าไว้ใส่ของเล็กๆนี่อันนี้ก็กระจาด อันนี้เขาเคยใช้แม่ค้ามาก่อนเนี่ย ปู่ย่าตายายเขาก็จะหาของไปขายของไปขายตลาดเพื่อผักมั่งเพื่อสินค้าตามบ้านเรานะมีก็จะไปขายในตลาด ป้าก็เลยย่อส่วนมา ให้เหลือใบเล็ก อันนี้ก็กระบุงกระบุงนี่เอาไว้หาบข้าวเวลาเราทำนากันเราหาบข้าวเมื่อก่อนจะมียุ้งฉางไว้เก็บข้าว ก็ใช้กระบุงอันเนี้ยหาบข้าว แล้วก็ย่อออกมาเป็นเล็กๆให้เป็นของน่ารักน่ารักไว้โชว์ค่ะ
ๆ แล้วกลุ่มจักสานบ้านท่าโรงนี่ทำมาทั้งหมดกี่รุ่นนะคะ
ทำมา3 รุ่นแล้วจ้ะ
อ๋อรุ่นคุณป้าก็เป็นประธานรุ่นที่สาม
จ้า
สำหรับกลุ่มจักสานบ้านท่าโรงตะวันตก ก็ถือว่ามีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะ ต่อไปเราจะให้คุณป้านะคะ มาบอกเกี่ยวกับวิธีการทำและสาธิตการทำฉลอมให้ชมกันเลยค่ะ
วิธีการที่จะทำชะลอเบรกก็จะมีเครื่องที่จะทำชะลอเบรกหนึ่งจะต้องมีไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่เป็นลำๆเป็นป้องๆเอามาทอนแล้วก็มาเจียกผ่าให้เป็นชิ้นชิ้นงาน แล้วก็มาจักเป็นตอกตอกนี่อันนี้ตอกขึ้น อันนี้ตอกสานรอบ แล้วอันนี้คือ พิมพ์ไอ้พิมพ์หรือรองอ่ะอันเดียวกัน แล้วก็นี่คือ ที่ป้าขึ้นเขาไว้เป็นนะเอาใส่ในพิมพ์ ใส่ในพิมพ์แล้วก็จะมีตัวประกับ กันไม่ให้เขาหลุดเลื่อนหนี แล้วก็มีอุปกรณ์มีกระบอก ฉีดน้ำ นะวิธีฉีดน้ำให้ตอกเขาชุ่มเวลาเราสานนะตอกจะได้ไม่หัก ตอกไม่หักแล้วก็ไม่แตก แล้วก็ตัดแต่ง ใช้ตอกล้อมอีกขนาดนึงจะยาวกว่า ยาวกว่าตอกขึ้นแล้วก็เราก็สาน วิธีสานนะลูก แล้วก็ขัด แล้วมันต้องขัดทุกครั้งตามวิธีสานชะลอมอะ ชะลอมเบรกนี่เราสานแค่เส้นเดียวแล้วก็เราเม้มเลย วิธีเม้มลูกใช้ตอก2 เส้น มาใส่เข้าไปในนี้ แล้วมีมีดไว้ค่อยตัดตอก ตอนจบเราก็ เสียบตามต่อเข้าไป พอเสียบเสร็จ แล้วก็ดึงเช็คหน่อยให้เขาแน่น แล้วก็ตัดต่อออก วิธีถอดออกจากพิมพ์เราก็คลายน็อตที่เรา ขันเขาไว้ถอดที่กระกับออก ก็เป็นเบรกที่สวยงามอันนี้คือไม้ขัดก้นตะกร้าฉลอมเบรกใช้วัดที่ก้นฉลอม วัดที่ก้นฉลอม แล้วก็ใช้ตัดเป็นชิ้นๆตัดให้ได้3 อัน แล้วก็มาขัดวิธีขัดคือสอดไม้เข้าไปแล้วก็กด
และนี่นะคะก็เป็นฉลอมเบรกที่คุณป้าได้ทำขึ้นค่ะ ถือว่ามีความประณีตและมีความพิถีพิถันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ก็จะมีหลากหลายแบบ มีวิธีการนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกัน และมีราคาที่แตกต่างกันค่ะ แต่ละอย่างนั้นจะนำไปใช้ประโยชน์แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะให้คุณป้ามาอธิบายให้ฟังนะคะ
ฉลอมใบนี้ดั้งเดิมแล้วเป็นฉลอมที่เขาสานใช้งานเกี่ยวกับว่าทำขวัญข้าวแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดเขาก็จะสานเป็นลูกใหญ่ๆแล้วก็ใส่ของหิ้วไป ต่างจังหวัดแล้วก็ต่อมาก็เลยมาประยุกต์ทำจากฉลอมให้มันเป็น ฉลอมเบรกอันเนี้ยฉลอมเบรกเพื่อที่จะเอาไปใส่ขนมเบรกนะเวลาเขามีประชุมมีสัมมนา แล้วก็พัดอันเนี้ยทำกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมเป็นพัดที่พัดไฟแล้วก็มาใช้พัดกระพือให้ได้ความเย็นพอร้อนแล้วเราก็ใช้พัดเราไม่ต้อง ใช้พัดลมไปไหนมาไหนเราถือไปด้วยก็เหมือนพัดลมมือถือแล้วบังแดดได้ด้วย
ค่ะ
พกพาไปเราบังแดดได้
แล้วสินค้า ชิ้นไหนที่คนนิยมสั่งกันมากที่สุดคะ
ชิ้นนี้กับ ฉลอมกับเบรกเนี่ยฉลอมนี่เขาก็ไปใส่เพื่อของสังฆทานทำบุญนะเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปใส่เป็นฉลอมผ้าป่าหัวเรือที่เรามีที่วัดใหญ่อ่ะ
ก็ถือว่า
เขาก็ใช้ฉลอมจ้ะ
นำไปใช้ได้หลายด้านเลย ก็ถือว่าเครื่องจักสานเหล่านี้นะคะ ก็มีประโยชน์ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีความสวยงามแล้วก็มีความคงทนด้วยค่ะ ต่อไปหนูอยากจะทราบว่าเครื่องจักสานมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนอย่างไรบ้างคะ
มีความสำคัญต่อชุมชนโดยที่ชุมชนทุกคนน่ะ สามารถเอาไปทำเป็นรายได้เสริม
แล้วมีเครื่องจักสานชิ้นไหนที่คุณป้าทำแล้วสามารถสร้างราคาได้มากที่สุดไหมคะ
ตะกร้าใบนี้เลยลูกตะกร้าลายพิกุล
อันนี้คุณป้าใช้เวลาทำกี่วันคะ
ทำนานมากเลยลูกตั้งเกือบเดือนเลยใบหนึ่งอะ
ชิ้นนี้คุณป้าขายราคาเท่าไหร่คะ
ใบนี้1,200ค่ะ
1,200 ใครได้ไปนี่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ นอกจากจะสวยแล้ว ก็ยังมีความคงทนอีกด้วย สุดท้ายนี้คุณป้ามีอะไรอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับงานจักสานบ้างไหมคะ
ป้าอยากให้เด็กรุ่นใหม่มาเรียนรู้งานจักสานกับป้าป้าพร้อมจะสอนให้เพื่อจะได้อยู่คู่ชาติไทยไปนานเท่านาน
ค่ะ ใครสนใจก็สามารถมาเรียนกับคุณป้าได้นะคะ
ค่ะ
แล้วคุณป้าขายสินค้าที่ไหนบ้างคะ
ป้าขายอยู่ที่หน้าอำเภอ
ทุกวัน
เป็นงานค่ะทุกวันศุกร์เป็นงานของตลาดนัดเกษตรกรที่หน้าอำเภอทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ที่หน้าอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ ใครที่สนใจสินค้าหรือว่าอยากจะติดต่อซื้อสินค้าจากคุณป้า ก็สามารถไปที่ตลาดหน้าอำเภอเมืองพิษณุโลก หรือติดต่อทางเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณคุณป้ามากนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับงานจักสานทั้งหมดในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การสัมภาษณ์ของเราก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทางออกที่พวกเรามานำเสนอในวันนี้ เป็นภูมิปัญญาที่สำคัญสวยงาม แล้วก็น่าอนุรักษ์ไว้สุดๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนอยากให้ภูมิปัญญานี้ได้คงอยู่และสืบทอดต่อไป ทุกๆคนนะครับสามารถไปอุดหนุนคุณป้าลมเพยอาจบัวนะครับได้ที่บ้านท่าโรงตะวันตกเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ